สวัสดีค่ะ Welcome to PARADEE FARM นะคะ เพื่อนๆคะนี่คือน้ำส้มควันไม้นะคะ นี่ค่ะ เราจะเอามา test นะคะ กับอุปกรณ์ไล่ยุงค่ะ อันนี้หมดแล้วนะคะ น้ำยาไล่ยุงที่เราสั่งมาจาก Lazada นะคะค่ะ อันนี้คือหัวมันนะคะ อันนี้ก็คือไส้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือน้ำส้มควันไม้นะคะ เราจะเทใส่ค่ะ เทใส่นะคะ เดี๋ยวเปิดยังไม่ได้ นี่ค่ะ น้ำส้มควันไม้นะคะ ที่ผ่านการกลั่นมาอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็พักไว้ 3 เดือนนะคะ ถึงนำมาใช้ได้ค่ะ อันนี้เราก็เทลงอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็หมุนเข้าล็อกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปเอาไปเสียบปลั๊กนะคะ ลองดูว่าเราจะไล่ยุงได้ไหม นี่ค่ะ เราเสียบปลั๊กแล้วนะคะ แล้วก็กดปุ่มแดงเลยนะคะ กดปุ่มสวิตช์ตรงนี้นะคะ รอดูนะคะตอนเช้า